โอเคไหมคะ
อ๋อโอเคได้
ไม่ได้ ต้องถือปิด
ได้ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะก่อนอื่นอยากให้พูดถึงงานในวันนี้ก่อนเลยค่ะ
ครับก็วันนี้รู้สึกปลื้มใจมากเลยครับว่างานนี้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยครับ เรามี ผู้สนับสนุนพันธมิตร 37 องค์กร เรามีผู้หลักผู้ใหญ่กูรูคนที่รู้จริงในเรื่องของนวัตกรรมที่เราได้เรียนเชิญและท่านกันมากันจริงๆนะครับอย่างล้นหลามนะครับ เราก็ไม่ได้เชื่อไม่ได้คิดว่างานจะมีทุกท่านจะได้ให้เกียรติแล้วก็มาร่วมงานล้นหลามมากมายขนาดนี้ครับดูสภาพรอบๆเนี่ยนะครับ แล้วเรียกว่าคนที่รู้จริงในเรื่องของ การพัฒนาแบบยั่งยืนในเรื่องของแก้วิกฤตสิ่งแวดล้อมโลกอยู่ในวันนี้รวมตัวอยู่ที่นี่ทั้งหมดแล้วครับ
คนคนที่มาในงานเนี้ยค่ะจะพบเจอนวัตกรรมอะไรยังไงบ้างคะ
ครับก็เป็น แม้กระทั่งตัวผมเองนะครับผมว่าเป็นนักนวัตกรรมคนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ตัวผมเองยังมองว่ายังมีนวัตกรรมหลายๆอย่างที่แม้กระทั่งตัวผมเองก็ยังไม่เห็นไม่รู้ไม่สัมผัสมาก่อนอันนี้ใหม่ล่าสุดมีการเปิดตัวนวัตกรรมใหม่ๆที่ไม่เคยเปิดตัวที่ไหนมาก่อน มาเปิดตัวที่ในงานนี้เยอะมากเลยครับ ผมก็คิดว่าขนาดผมยังตื่นเต้นยังรู้สึก ตื่นเต้นไปกับนวัตกรรมต่างๆซึ่งแสดงรอบตัวอยู่ขนาดนี้ผมคิดว่าถ้าทุกท่านได้มีโอกาสเข้ามางานนี้ผมว่าสนุกแน่นอนครับสนุกกับเทคโนโลยีกับนวัตกรรมครับ
อย่างนวยังมีนวัตกรรมใหม่ๆแล้วความพิเศษภายในงานอะค่ะ
ครับ เราเน้นเรื่องของเนื้อหานะครับคืองานนี้เนี่ย ตอนแรกพูดไปเนี่ยทางฝ่ายธุรกิจเนี่ยเขาบอกว่า คือเราบอกว่านี่ไม่ใช่งานแสดงสินค้า นะครับคือเป็นมหกรรมนวัตกรรมเทคโนโลยีเพื่อแก้ปัญหาวิกฤตสิ่งแวดล้อมของโลก ไม่ใช่งานแสดงสินค้าทางฝ่ายขายตกใจมากเลยไม่ใช่งานแสดงสินค้าหรอครับแล้วผมจะขายบูธได้ไงครับ มันคือเราเน้นเนื้อหาครับแล้วก็ เราคัดสรรด้วยครับเชื่อไหมครับ เราไม่ยอมให้ เรียกว่าไม่อยากให้งานนี้เหมือนกับงานแบบเหมือนกับคล้ายๆเป็นโฮมโปรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นงานนี้ทุกคนมาเนี่ยมันมีเนื้อหาแน่นๆอยู่ในงานนี้มีสิ่งที่คิดว่าจะสามารถนวัตกรรมที่เป็นประโยชน์และสามารถจะไปใช้ประโยชน์ ไปใช้งานได้จริงๆอยู่ในงานนี้แล้วเราก็ต้องการจะเชื้อเชิญให้ทุกท่านเนี่ยได้มาค้นหาเราใช้คำว่างานนี้เป็นงาน Discovery แล้วก็คนที่มา จะสามารถ หาคำตอบเพื่อจะไปใช้งานในงานของตัวเองได้จริงๆด้วยตัวเองเป็นคำตอบของท่านเองนะครับในงานนี้ครับ
นอกจากมีประเทศไทยแล้วยังมีประเทศไหนครับที่เข้ามาโชว์แสดง
ก็มีจากต่างประเทศหลายๆประเทศนะครับยกตัวอย่างเช่นประเทศเกาหลีนะครับเรามีบริษัทฮุนไดซึ่งมาเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยที่มีลิฟต์ที่มีความเร็วสูงสูงขนาดไหนท่านทราบไหมครับสูง ความเร็วสูงขนาดเหมือนกับรถวิ่งเลยครับ เทคโนโลยีนี้เราไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับแล้วก็เอายกมาทั้งชุดเลยนะครับเอาลิฟต์ตัวจริงมาเอาตัวขับตัวจริงมานะครับคนไทยมางานนี้จัดเต็มมากครับ ท่านจะไม่เห็น แม้กระทั่งงานแบบนี้หรือของแสดงแบบนี้ท่านไปเกาหลีท่านก็ยังอาจจะไม่ได้เห็นนะครับเพราะเขาเอาไส้ในมาแสดงเลยนะครับเป็นต้นครับ ก็ยังมีผมคิดว่า เรียกว่าเทคโนโลยีชั้นนำในโลกนี้วันนี้มาจัดแสดงในงานนี้ ครั้งแรกเลยครับ อีกรายนึงอยากจะพูดถึงนิดหนึ่งก็คือบริษัทฮิลติ นะครับจากสวิสเนี่ยนะครับเอาเครื่องมือทางด้านการก่อสร้างที่เป็น Smart Tools นะครับจะ เป็น Smart Tool แล้วรักสิ่งแวดล้อมด้วยคือปกติเราใช้เครื่องมือเนี่ย เราไม่รู้มันใช้ไปกี่ชั่วโมงแล้วใช้ยังไงแล้วมันก็จะทำให้เกิดฝุ่น ท่านทราบไหมครับเครื่องมือสมัยนี้เพื่อรักสิ่งแวดล้อมเป็นเครื่องมือที่ สามารถจะเก็บฝุ่นได้ด้วยนะครับ และใช้ระบบที่เป็น Smart Tool ท่านสามารถรู้ว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อสร้างอันนี้ใช้งานไปยังไงที่ไหนยังไงครับ
มีตั้งเป้าไว้ไหมคะว่าการจับคู่ธุรกิจในงานเนี้ยจะ มากน้อยแค่ไหน
ครับ คำถามนี้มักจะถูกถามนะครับ
<chuckles>
ผมมองนะครับตอนแรกผมก็มองว่าเอ๊ะมันน่าจะทำให้เกิดการหมุนเวียนทางด้านเศรษฐกิจจากงานนี้หลายพันล้านบาทนะครับ ตอนนี้ผมมองไว้แล้ว เนื่องจากว่าธุรกิจการก่อสร้างเนี่ยมีมูลค่าเป็นล้านกว่าบาทล้านล้านบาทต่อปีนะฮะ แล้วสิ่งที่กิจกรรมที่เห็นคนที่มา เห็นเรียกว่าบุคคลkey person ที่อยู่ในวงการที่มาในงานนี้ ผมว่ามันจะเป็นนับเป็นหมื่นล้านนะครับที่มาในงานนี้แล้วทุกคนให้ความสนใจเป็นอย่างดียิ่งครับ
หลังจากนี้จะมีการต่อยอดหรือขยาย
คุณจินคุณว่าไงครับจะมีการต่อยอดไหมครับ
กิจกรรม
ก็เนื่องจากงานปีนี้นะคะมีความประสบความสำเร็จค่อนข้างดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กำลังวางแผนว่าปีหน้าเราอาจจะขยายสเกลหรือว่ามีการนำนวัตกรรมต่างๆจากต่างประเทศเข้ามามากขึ้นค่ะ
โอเคสุดท้ายอยากให้ฝาก งาน
ครับก็ motto อย่างหนึ่งของงานนี้คือคำว่า ESI ครับคือ Easy แล้ว Connect the I dot คือเราคิดว่าความประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่แค่บูธที่มาแสดงไม่ใช่แค่เป็นการแสดงเทคโนโลยีแล้วเป็นการ discovery อย่างที่พูดเนี่ย แล้วเราใช้คำว่า connect the I dot I นี่คือ innovation แล้วเราเชื่อมโยงคนเข้าด้วยกันคำตอบหรือสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นสิ่งที่ดีเราบอกมาทำสิ่งดีๆร่วมกันอันนี้คือ connect the I dot แล้วเราบอกว่าไอ้เทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยอย่ามองว่าเป็นเรื่องยาก นะครับ เราจึงใช้คำว่า ESI คือคำว่า easy แต่จริงๆคำว่า ESI เนี่ยมันมาจากคำว่า ecosystem มาจากคำว่า sustainability มาจากคำว่า innovation ทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ เราบอกว่ามันไม่มีอะไรที่ impossible มัน I'm possible นะครับ แล้วงานเนี่ยเราเป็นตัวที่กระตุ้น แล้วทำให้คนรู้ว่า สิ่งที่คนกำลังจะทำ สิ่งที่เรากำลังพูดกันในเรื่องของนวัตกรรมเนี่ยมันไม่ยากอย่างที่คิดครับ
ฝากหน่อยค่ะ มีจัดวันไหนถึงวันไหนที่เท่าไหร่เผื่อคนทางบ้านจะมา
ครับ ก็ ครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ ถ้าไม่มางานนี้ท่านจะเสียดายเป็นอย่างยิ่งเลยครับ งานนี้ไม่เคยมีมาก่อนแม้กระทั่งตัวผมเอง อยู่ในแวดวงทางด้านวิศวกรรมก็ไม่เคยเห็นงานอย่างนี้มาก่อนนะครับ งานนี้อยู่ที่ไบเทคครับ จัดวันที่ 13-15 กันยายนฮ103-104 ครับ
โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวยืน insert แป๊บนึงค่ะ